อ่ะก่อนอื่นเราสองคนขอแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวก่อน
นะครับ พี่นะครับ นายสรายุทธมงคลยุทธนะครับ นักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนปีสองพี่โซดาครับ
ค่ะ พี่นางสาวรัติมาสุทธินะคะ หรือว่าพี่มิ้นค่ะ อยู่ปีสองนะคะ สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนเช่นกันค่ะ
พี่มิ้นตอนนี้เราอยู่ที่อาคารไหนครับ
อาคารสองค่ะ
ใช่ครับ อาคารสองนี้นะครับ เป็นอาคารที่ตั้งของสายคณะธุรกิจนะครับ แล้ววันนี้นะครับ พี่จะพาน้องๆทุกคนนะครับ ไปรู้จักกับคณะบริหารธุรกิจที่พวกพี่เรียนอยู่บอกเลยว่าคณะนี้เป็นยังไงพี่มิ้น
ค่ะ ใช่ ฮอตฮิตมาก
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดูไลฟ์สไตล์ของเด็กโลจิสติกนะครับ ว่าแบบว่า
เรียนอะไรกันบ้างใช้ชีวิตยังไง
เรียนอะไรบ้างใช่ ใช่ครับผมแล้วก็
เพื่อไม่เป็นการรอช้านะคะ
เดี๋ยวพาไปกันเลย
พี่โซดาคะก่อนถึง
ครับผม
warehouse ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ต้องมาโซนนี้ก่อนเนาะ
อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ โซนนี้ก็จะชื่อโซนว่า Safety First นะคะ
ใช่จะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ต่างๆ ที่น้องๆ จะเจอในคลังสินค้านะครับผม
Safety First ก็คือปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก็คือถ้าน้องเข้าไปเนี่ยห้ามทำอะไรมั่งค่ะ
อ่ะ
ก็คือยกยกตัวอย่างดีกว่า
อ่ะยกตัวอย่างดีกว่า อ่ะนี่ครับ ห้ามจุดไฟนะครับผมอ่ะ
เดี๋ยวไม่นะคะ เดี๋ยวไม่
ใช่อันนี้ห้ามใช้เครื่องมือสื่อสารนะครับ
ค่ะ
ห้ามเล่นการพนันนะครับผม
อ้าวทำไมคะพี่โซดา
อ่าเรามาทำงาน
หรอ
และนี่นะครับ ห้ามถ่ายรูปหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าทำไมถึงต้องห้ามถ่ายรูป เพราะว่าคลังสินค้าเป็นกลยุทธ์นะครับและคลังสินค้าหรือ
ใช่ค่ะ มันเป็นความลับ
warehouse ที่นี่นะครับจำลองมาจากศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกนะครับ น้อง ๆ ที่เรียนในโลจิสติกของมรังสิตเนี่ย
ใช่
ก็จะแบบว่าสามารถแบบฝึกงานจริงใช่
เอาไปใช้งานได้จริงเลย
บอกเลยว่าพวกพี่นอกจากแบบมีความรู้ให้ยังมีแบบประสบการณ์ให้
ใช่ค่ะจบไปก็คือมีประสบการณ์ในการทำคลังสินค้าแล้ว
อัดแน่นมาก
เพื่อเป็นการไม่รอช้าค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเข้าไปในห้องกันดีกว่า
ใช่
ขออนุญาตนะคะ
โอ้มาเลยครับ
ขออนุญาตครับผม
เอามาเลยโอ้กำลัง
ขออนุญาตค่ะ
เพลินกันเลยครับ
อ๋อครับ
อ่าก็อันนี้เป็นคลังสินค้าจำลองนะครับอ่าซึ่งก็เราได้เห็นกระบวนการนะครับทำงานตั้งแต่
ถือไม้เลยค่ะ
อ่าการทำงานนะครับตั้งแต่อ่าการรับสินค้าเข้ามานะฮะอ่าสินค้าลงมาจากรถบรรทุก
อ่าครับ
อ่า
ค่ะ
ผม
จากนั้นก็ทำการตรวจสอบนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าของมาถูกหรือเปล่า
โอ้
ค่ะ
นะเออนะฮะ
แยกของตรงนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับนะครับไม่ใช่สั่งไก่แล้วได้หมูมานะ
อ่า
อ่าอันนี้ก็ไม่ไม่ได้นะครับอ่าต่อมานะครับก็ทำการระบุเรื่องของตำแหน่งจัดเก็บนะฮะเพราะว่าคลังจริงๆจะมีขนาดใหญ่มากเราก็ต้องระบุตำแหน่งนะครับในการจัดเก็บที่อ่านะอ่า
ค่ะ
สามารถเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับเพื่ออในการที่ ในการเบิกจ่ายนะครับจะได้ทำได้ง่ายขึ้นนะ
หยิบง่ายขายคล่อง
ใช่ใช่ใช่ ต่อมานะครับพอสินค้าถูกเก็บแล้วก็ถูกดูแลรักษาไป ผ่านไปนะครับก็ ทางคลังก็จะได้รับออเดอร์ จากลูกค้านะ
ค่ะ
ก็พนักงานก็ทำการไปเบิก
ค่ะ
นะครับไปทำการไปเบิก
ครับผม
สินค้านะครับจากชั้นวางสินค้านะฮะ
ค่ะ
จากนั้นนะครับพอ ก็ต้องมีการเตรียมนะเพราะว่าเรื่องของกล่องต่างๆเนี่ยเวลาการจัดส่งเนี่ยนะครับสินค้าอาจจะกระทบกระเทือนได้ นะ ฉะนั้นเราก็ต้องมีการ ใส่กล่องที่มีความแข็งแรงนะครับเตรียมพร้อมจัดส่งอ่า นะฮะจากนั้นก็คือทำการตรวจสอบก่อนขึ้นรถบรรทุก
ว่าถูกไหมเหรอคะ
ใช่ใช่นะครับว่าถูกไหมครบไหม
อ๋อ
ครับผม
นะเพราะว่าถ้าขาดแค่กล่องเดียวนะครับ อ่า
สวย
เราก็ต้องใช่ครับต้องบิดมอเตอร์ไซค์ตามไปส่งเลยนะครับ
สวยเลย
<laughs>
นะอ่านะครับพลาดไปกล่องเดียวนะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายก็คือนำ อ่าตัวสินค้าขึ้นรถบรรทุกนะ
อ๋อ
ก็ตามหลักของโลจิสติกของเราก็คือ
จัดส่ง
ต้อง
จัดส่ง
ใช่ไหมครับ
อ่า เราต้องเต็มคันรถนะครับบรรจุเต็มคันรถนะครับทีนี้นะครับจะขออ่านำดูนะครับพวกเราในเรื่องของพื้นที่นะ
อ๋อ
อ่านะฮะเราขอมาดูเครื่องมือนะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะอาจารย์อันนี้
อันนี้เรียกว่าอะไรนะเรา hand stacker นะครับขออนุญาตโชว์ให้
อ๋อแฮชแท็ก
อยากเห็นมากเลยค่ะอาจารย์
อ่าเพื่อนๆดูกันหน่อยนะครับว่ามันทำงานยังไงอ่าลองยกสินค้ามาดิครับอ่าดูนะ
โอ้ยมีการปั๊ม
อ๋อถ้าปั๊มแล้วคือจะยก
ใช่
โอ้โหเนี่ยครับดูครับอ่าถอยมาเลยนะ
โอ้โห
จะล่วงไหมอ่ะจะล่วง
ถอยมาเลย
ไม่ร่วงไม่ร่วงค่ะพี่สดา
ถอยมาเลยครับ ถอยมาเลย โอเคอ้าวแล้วนี่เราลองวางสินะเราสามารถวางกลับไปได้ไหมครับซ้อมมาสองวันสองคืนนะโอเคเลยนะ
โอ้
<laughs>
โอเคเลย
ไม่เสียเวลาที่สอง
อ่าครับวางนะครับโอเค
อาจารย์ครับเส้นสีเขียวนี่เอาไว้ทำอะไรครับผม
อาจารย์คะ
อันนี้เป็นทางเดินครับเพราะว่าเราจำลองให้เห็นว่า
ทางเดิน
ในการทำงานคลังสินค้าจริงๆอันตรายมาก
อ๋อ
พวกเราต้องใส่รองเท้าหัวเหล็ก
ก่อนที่จะไปนะคะขอให้อาจารย์เชิญชวนน้องๆนะคะมาเรียนสาขานี้เยอะๆค่ะ
อ่าก็ขอให้นะครับ นักเรียนม.ปลายนะครับที่น้องมม.หกนะ
ค่ะ
ก็ถ้าฟังแล้วสนใจนะครับสาสาขานี้เราเป็นกันเองนะ นะครับอาจารย์ก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็โอกาสการทำงานเปิดกว้างมากนะครับ นะรับรองได้เรามาคุยกันนะทั้งก่อนเรียนและเรียนไปแล้วและตอนจบ
ค่ะ
นะครับมุ่งสู่การที่เราจะได้งานดีๆนะครับในอนาคตครับโอเคนะ
ค่ะก็พี่สดาคะต่อไปเราจะไปไหนกันล่ะคะ
ครับ เราจะไปพาดูพี่ๆเขาทำอะไรกันไม่รู้อยู่ตรงนู้นนะครับ ครับ อาจจะถึงแล้วเนาะ
อุ๊ย ใกล้ถึงแล้วครับพี่โซดา
ยังไม่รู้นะสิว่าพี่ใกล้ถึงแล้ว
เขาออกกำลังกายเต้นแอโรบิกกันหรือเปล่าคะพี่โซดาแล้ว
ตอนนี้พี่ทำอะไรกันอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังฝึกซ้อม Marshalling Signal กันอยู่ครับ
Marshalling Signal มันคืออะไรเหรอครับพี่แล้วแบบว่าทำยังไงสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
Marshalling Signal
คือการให้สัญญาณมือนะครับ ระหว่างพนักงานภาคพื้นดินนะครับ กับกัปตันเพื่อให้เครื่องบินลงจอดอย่างปลอดภัยครับ
อ๋อการจอดเครื่องบินพี่โซดาไม่ใช่เต้นแอโรบิกนะ
จอดเครื่องบินอ๋อ ตอนแรกพี่โซดานึกว่าโบกรถ
ก็
อ๋อ
ก็จะมีท่าประมาณนี้ครับ
อ่ะ
ก็คือเป็นทางตรงนะครับ
อันนี้ถ้าให้เครื่องบินจอดทางตรงใช่
ใช่
อ๋อทางตรงใช่ไหม
ไหมคะ
แล้วก็จะมีเลี้ยวซ้ายครับ
ครับ
เลี้ยวซ้า
เลี้ยวซ้า
เลี้ยว
ย
ย
ขวาครับ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
แล้วทำไมเราต้องพูดตาม
แล้วก็หยุดครับผม
ตื่นเต้นค่ะ หยุด
หยุด
โดยไม่มีอะไรมากั้นค่ะ
อ่ะฉันบอกให้มันหยุด
อ๋อค่ะแล้วอันนี้เป็นของวิชาอะไรเหรอคะ
เอ่อท่าอากาศยานนะครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่เขาเนาะ
ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
พี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวให้น้องๆที่ชมไลฟ์สดทางบ้านดูหน่อยนะครับว่าพี่ชื่ออะไรบ้าง
ครับ พี่ชื่อโบนนะครับ อยู่ชั้นปีที่สี่ สาขาโลจิสติกส์ครับ
ค่ะ
ครับพี่ชื่อปันนะครับอยู่สาขาโลจิสติกนะครับการจัดการโลจิสติกชั้นปีที่สี่ครับ
ค่ะ
ชื่อทิครับปีสี่สาขาโลจิสติกส์ครับ
แล้วอันนี้ที่เห็นอยู่คืออะไรเหรอคะที่วางอยู่เนี่ย
ที่วางนะครับเป็นกระบวนการแต่ละการผลิตครับแบบมีจะมี ผู้ค้าปลีกผู้ค้าส่งแล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าแล้วก็โรงงานการผลิตครับ
อ่า ครับ
อ๋อก็คือสาขาของเราเนี่ยดูแลตั้งแต่แบบว่าการผลิตยันแบบว่าส่งมาให้ที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
หนูอยากถามคือเมื่อกี้หนูไปพบอาจารย์ดรปะอาร์ตมาค่ะหนูอยากถามพี่ๆว่าแล้วอาจารย์ที่มอรังสิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างใจดีหรือเปล่า
ใจดีมากไหมน่ารักไหมอะไรเงี้ยอ่ะ
ถ้าส่วนตัวอาจารย์อาร์ตใจดีสุดครับ
อ๋อ
อ๋อใจดีที่สุดเลยนะคะป่าอาร์ต
ถ้าคน
ใช่ครับเป็นอาจารย์
ของเรา
คนอื่น
ที่ปรึกษาด้วยครับ
คนเอาเป็นอาจารย์พี่ศึกษาพี่คนอื่นเป็นยังไงน้องต้องเข้ามาดูเองดีกว่า
อ๋อเป็นที่ปรึกษาด้วย <laughs> ใช่แต่ป่าอาร์ตใจดีสุดค่ะ
ใจดีทุกคนครับก็ต้องลองมาคุยเองครับ
อ่า
เขาจะให้คำปรึกษาได้ทุกคนเลยครับไม่ต้องกลัวเลยครับ
อ๋อสุดท้าย
สุดท้ายพี่สดาลืมเลย
เอาทุกคนเลยเนาะ
เอาทุกคนเลย
อ่ะพี่มิ้นชวนน้องๆหน่อยว่าแบบว่า มาเรียนชวนให้ชวนมาเรียนนะครับผม
ชวนมาเรียนอ่ะชวนมาเรียนสาขาเราหน่อย
ก็สาขาเราเนี่ยมีอะไรดีเยอะนะฮะอาจารย์ก็น่ารักครับไม่ต้องกลัวฮะอาจารย์ทุกคนนี่ให้คำปรึกษาได้ดีมากครับครับ
ครับก็มาเรียนกันได้ครับมาลองดูได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้เพื่อนดีๆเยอะครับมี การจำลองของคลังสินค้าหรืออะไรหลายๆอย่างครับมีพาไปดูงานนอกสถานที่ ครับ
อ่ะพี่คนสุดท้ายครับผม
ลองเข้ามาในสังคมมอรังสิตครับ คือสังคมมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเลยครับ ไม่ได้แบ่งอะไรขนาดนั้นเลยครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบอกแล้วพี่มิ้นว่าไม่ได้เขาไม่ได้โดดมาเล่นเกมมาเรียนผ่านเกมได้ยังไงก็
ไม่ได้ ใช่ ขอขอบคุณอีกรอบนะคะ
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ก่อนอื่นสวัสดีค่ะขอให้พี่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
พอแล้ว
ค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับพี่ชื่อแน็กนะครับอยู่ชั้นปีที่สี่สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับก่อนอื่นเลยครับก็สวัสดีน้องโซดาและก็น้องมิ้นนะครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พี่จะบอกว่าวันนี้พี่ตื่นเต้นมากๆนะครับพอทางอาจารย์เนี่ยได้ติดต่อพี่มานะให้พูดคุยกับน้องๆนะครับผมทางบ้านนะครับครับวันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วพี่โซดาและก็พี่มิ้นครับ
ะ ก็พี่มิ้นอยากจะถามพี่แน็กก่อนว่า พี่แน็กเรียนที่สาขาเนี้ย พี่แน็กเป็นยังไงบ้างคะ เล่าประสบการณ์การเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่
ปีสามปีสี่ตอนนี้เราเท่าแล้วเนี่ยเอาเอาเอาตั้งแต่
ครับผมก็ประสบการณ์ปีปีตั้งแต่เออปีหนึ่งนะครับคือ
อืม
พี่อะมากับเพื่อนสองคนครับคือตอนแรกนี่คิดว่ามาเหงาแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่อย่างที่คิดเลยครับคือเจอรุ่นพี่ที่ดีมากๆครับเจอเพื่อนที่ดีนะครับผมที่เอ่อเพื่อนนี่ก็จะพาพี่เรียนนะครับแล้วก็ส่วนรุ่นพี่ก็จะพาพี่ทำกิจกรรมครับพอปีสองเนี่ย
ว้าว
พอเราขึ้นมาเป็นรุ่นพี่ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเราทำกิจกรรมก็ชวนน้องมาทำกิจกรรมนะครับก็มีน้องที่ดีเข้าไปอีกครับปีสามนี่ก็จะหนักทั้งกิจกรรมและก็เรียนครับแต่ว่ามันเป็นการสอนให้เราแบบมีความรับผิดชอบครับในการทำกิจกรรมเราก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นเรียนก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นครับผมปีสี่รู้สึกว่ารู้สึกความรู้สึกแรกนะคือมันไวเกินไปครับ
อืม
คือจะบอกว่าสี่ปีเนี่ยคือมันไวมากๆเลยครับน้องๆ คือปีหนึ่งเนี่ยเราเป็นเฟรชชี่ใช่ไหมพี่ๆก็จะแบบรักเป็นพิเศษ
รักเราอ่ะ
ค่ะแล้วก็อยากสอบถามพี่แน็กว่าเนี่ยพี่แน็กอยู่ปีสี่แล้ว แล้วพี่แน็กแบบว่าจบไปอ่ะพี่แน็กมีแผนอะไรบ้างคะ
แผนใช่อยากจะทำอะไรครับในอนาคต
ครับพอพี่เรียนจบใช่ไหมครับก็อยากทำงานเกี่ยวกับการขนส่งเอ่อพวกของประมงครับเกี่ยวกับ
อืม
พวกของประมงที่เอ่อส่งออกนำเข้าเพราะว่าตาของพี่เองเนี่ยทำงานเกี่ยวกับพวกนี้แล้วพี่รู้สึกว่าพี่ชอบมันเพราะพี่เป็นคืนที่ชอบกินของทะเลด้วย
อ ม
อ๋อ
อืม
อืม
เช่นอะไรคะเช่น
ทรายน้ำ
หอยอะไรเงี้ย
อ๋อ
หอย
กินหอยเหรอ
ครับปลาหมึกปลาหมึกอะไรเงี้ยพี่ชอบ
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วสุดท้ายเนี้ยค่ะหนูอยากให้พี่แน็กเชิญชวนน้องๆที่สนใจจะมาเรียนสาขาของเรานะคะ ให้แบบว่าเข้ามาเรียนเยอะๆอะค่ะ
ครับก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่ได้พูดไปนะครับมันยังแค่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเนาะ
อ๋อ
ก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้มา เอ่อรู้สึกดีๆกับพี่นะครับที่พี่รู้สึกแบบมาเรียนที่รู้สึกว่าไม่ไม่ผิดหวังที่เรียนที่นี่เลยครับอยากให้น้องๆเนี่ยเข้ามาเรียนสาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนของเราเยอะๆนะครับผมก็จะเจอพี่ๆนะครับที่น่ารักอย่างเช่น พี่โซดานะครับแล้วพี่มิ้น
ค่ะ
อาจจะเจอพี่ไม่ทันแล้วนะพี่ปีสี่แล้ว
อ๋อ
แต่อาจจะเข้ามาเยี่ยมเยียนบ้างนะครับ
ครับผม
แล้ว
เจอสังคมดีๆนะครับที่นี่ครับรับรองว่าดีมากๆครับ
วันนี้นะคะต้องขอให้ม้าไปทีหลังนะคะ
เพราะว่าลาไป
ลาไป
ลาไปก่อน
ก่อนครับ
ก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายมาเรียนเยอะๆนะครับ